ผู้ป่วยหญิง เจ็ดสิบสอง ปีตรวจพบข้อเข่าเสื่อม
ปี
เข่าไม่โก่งมากขยับลำบาก
ของโอเอ
เออ มี mild varus deformity
อ่า
อ่า varus deformity คืออะไรครับหมอฉัตร
Varus deformity ก็เป็นลักษณะของตัว
อืม
โอ เอ knee โอ เอนี้คือข้อเข่าเสื่อม
ครับ
ซึ่ง ถ้าเข่าอ่าบิดออกนอกก็เรียกว่า varus deformity ก็คือเขาเรียกว่าเข่าชิงเข่าชิง
อืม ทำยังไงดีวะ แบบ เออ มันออกออกข้างนอกอะแบบ
เออมันออกข้างนอก
อืม
ออกข้างนอกแบะออกงี้แต่ว่าถ้าเข่าออกเข้าด้านในเป็น
ครับ
varus deformity
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอเป็น varus deformity นี่แหละนะครับเพราะว่าพออายุเยอะข้อเข่าฝั่งในมันเสื่อม
อืม อืม
เข่ามันก็เลยอ่าบิดเข้าด้านใน เวลาเดินมันก็จะบิดเข้าด้านใน ดูจาก setting แล้ว
อันนี้ผมว่าผมรู้แล้ว
จอนน่าจะรู้ เออ
hyaluronic acid
อ่าใช่
เออ ก็คือฉีด hyaluronic acid เข้าไปในในนะครับ intra-articular injection คือฉีดเข้าไปในข้อนะครับเนาะ
อือฮึ
ก็คือ hyaluronic acid ที่ผมเข้าใจมันเป็นเหมือนแบบสารหล่อลื่น
อ่า ประมาณนั้น
อะไรอย่างนี้เนาะให้เข่ามันแบบลื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเฮ้ยน็อต
แต่น้องน่าตอบได้นะอันนี้แบบง่าย
อันนี้ไม่ยาก
ยังไงเห็นอะไรหมอเชียงใหม่
ผมว่าง่าย
จะฉีดเป็น hyaluronic acid ครับ
เนี่ยตอบไวมากนี่ไง
คนอื่นมองทันไหมฮะ